สวัสดีฮะ วันนี้อยู่ กับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว บ้านที่สร้างเองนะฮะ เป็นกล่องธรรมดานั่นแหละ แล้วก็ใช้อะไรกล่องมาม่านี่แหละ ตัดไอ้นั่นออก เสร็จแล้วก็เอามาทำอย่างต่างๆ นี่ครับ ทับประตู แล้วก็ห้องเตียง นะฮะ ก็อยู่นี่นะฮะ นี่คือผมแบบบ้าบ้าบอ อย่างเงี้ย มันก็จะโดนอันนี้คืออะไรอ่ะจำไม่ได้เอ้ยโคมไฟไง นะครับ ดับดับดับ ดับดับดา จะไปกรุงเทพอีกแล้วนะฮะ ไปรับน้องและไปเอาของเล่นมาเยอะมาก นี่นะ ตัดเอาไว้นี่สร้างประตู เสียงใครสระผมอยู่ นี่คือปืน ตุ้มตุ้มตุ้ม อ่ะ เสียงไม่มีของน้องนะ น้องผู้หญิง นี่ทั้ง น้องมันเล่นมีอีกสองคน ยับนะฮะ นี่ฮะมีคนระบายแค่สองคนอะผมกับน้องผู้หญิงคนชอบรีวิวนี่ครับผมระบาย สวยไหมฮะสวยไหมสวยไหมฮะ นี่ฮะนี่ผมระบายเองเลยนะฮะ บานกับมือ อันนี้น้องระบายแน่นอน ระบายเย็นแบบ แต่ก็สวยอยู่อะ คิดรองกับฮาริมาลอน เซเรนากับฟอกโก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีฮะ